ความซับซ้อนของวิบากกรรม คนเกิดเป็นสัตว์ สัตว์เกิดเป็นคน คนเกิดเป็นเทวดาได้หรือ ความซับซ้อนของวิบากกรรมนั้น เทวดาอาจมาเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ มนุษย์อาจไปเป็นเทวดาเป็นสัตว์ และสัตว์ก็อาจไปเป็นเทวดาเป็นมนุษย์ได้ ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ด้วยอำนาจของกรรม วิบากกรรมต่างๆ เทวดาไปเกิดเป็นมนุษย์ วิบากกรรมด้านดีนี้คนเชื่อกันมาก จึงมีคำบอกเล่าหรือสันนิษฐานกันอยู่เสมอว่า คนนั้นคนนี้เป็นเทวดามาเกิด โดยสันนิษฐานจากความประณีตงดงาม สูงส่งของผู้นั้นผู้นี้ บางรายก็มีพร้อมทุกประการ ทั้งชาติตระกูลที่สูง ฐานะที่ดี ผิวพรรณวรรณะที่งาม กิริยาวาจามารยาทที่สุภาพอ่อนโยน ไพเราะเรียบร้อยเฉลียวฉลาด บางคนแม้ไม่งามพร้อมทุกประการ ก็ยังได้รับคำพรรณนา ว่าเป็นเทวดานางฟ้ามาเกิด เพราะผิวพรรณมารยาทงดงาม อ่อนไหวนุ่มนวล นี่ก็คือการยอมรับอยู่ลึกๆในใจของคนส่วนมาก ว่าเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ได้ มนุษย์ไปเกิดเป็นสัตว์ วิบากกรรมด้านร้ายก็มีเช่นในสมัยพุทธกาล ชายผู้หนึ่งโกรธแค้นรำคาญสุนัขตัวหนึ่ง ที่ติดตามอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงทราบ ก็ได้ตรัสแสดงให้รู้ว่าบิดาที่สิ้นไปแล้วนั้น มาเกิดเป็นสุนัขนั่น และได้ทรงให้พิสูจน์ โดยบอกให้สุนัขนำไปหาที่ซ่อนทรัพย์ ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้นอกจากผู้เป็นบิดาของชายผู้นั้น และสุนัขก็พาไปขุดพบสมบัติที่ฝังไว้ก่อนสิ้นชีวิตได้ มนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดา มนุษย์ก็เป็นเทวดาได้ พระพุทธเจ้าเคยตรัสเล่าว่าเมื่อทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นหัวหน้าพ่อค้าเกวียน ได้ส่งซื้อสินค้าในนครพาราณสี บรรทุกเกวียน นำพ่อค้าจำนวนมาก เดินทางไปในทางกันดาร เมื่อพบบ่อน้ำก็พากันขุดเพื่อให้มีน้ำดื่ม ได้พบรัตนะมากมายในบ่อนั้น พระโพธิสัตว์ทรงเตือนว่า ความโลภเป็นเหตุแห่งความพินาศ แต่ไม่มีผู้เชื่อฟัง พวกพ่อค้ายังขุดบ่อต่อไปไม่หยุด หวังจะได้รัตนะมากขึ้น บ่อนั้นเป็นบ่อที่อยู่ของพญานาค เมื่อถูกทำลายพญานาคก็โกรธ ใช้ลมจมูกเป่าพิษ ถูกพ่อค้าเสียชีวิตหมดทุกคน เหลือแต่พระโพธิสัตว์ที่ไม่ได้ร่วมการขุดบ่อด้วย จึงได้รัตนะมากมายถึงเจ็ดเล่มเกวียน ท่านได้นำออกเป็นทาน และได้สมาทานศีล รักษาอุโบสถจนสิ้นชีวิต ได้ไปเกิดในสวรรค์ เป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่ได้เกิดเป็นเทวดาได้ มนุษย์มีบุญกุศลและความดีพร้อม ทั้งกายวาจาใจมากเพียงไร ก็จะเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงได้เพียงนั้น ก็สามารถขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นสูงได้ เมื่อละโลกนี้แล้ว สัตว์ไปเกิดเป็นเทวดา มีเรื่องต่างๆในพระพุทธศาสนา ที่เล่าสืบกันมาว่า มีสัตว์ได้ยินเสียงพระท่านสวดมนต์ ก็ตั้งใจฟัง โดยเคารพตายไป ก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบนสวรรค์ ด้วยอานุภาพของการให้ความเคารพ ในพระธรรมของพระพุทธเจ้า สัตว์ไปเกิดเป็นมนุษย์ เป็นที่เชื่อถืออยู่ลึกๆในจิตสำนึก จึงแม้เมื่อพบมนุษย์บางคนบางพวก ก็ได้มีการแสดงความรู้สึกจริงใจออกมาต่างๆกัน ลิงมาเกิดแท้ๆ สัตว์นรกมาเกิดแน่ๆ ทั้งนี้ก็เห็นจากหน้าตาท่าทางบ้าง กิริยามารยาท นิสัยใจคอความประพฤติบ้าง ซึ่งโดยมากผู้ที่พบเห็นด้วยกัน ก็จะมีความรู้สึกตรงกันดังกล่าว เป็นความรู้สึกที่เกิดจากความเชื่อนั่นเอง ว่าสัตว์มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ หรือมนุษย์เกิดมาจากสัตว์ได้ ซึ่งสมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง มีจิตห่วงหวงผ้าสบงจีวร พึ่งที่ได้มาใหม่ ซักตักไว้บนราว มรณภาพไป ขณะผ้านั้นยังไม่แห้ง จิตที่ผูกพันในผ้าสบงจีวรนั้น นำให้ไปเกิดเป็นตัวเลนเล็กๆ เกาะติดอยู่บนผ้า พระภิกษุอีกรูปหนึ่ง เห็นผ้าสบงจีวรนั้นไม่มีเจ้าของแล้ว ก็จะนำไปใช้ พระพุทธองค์ทรงทราบ ได้ทรงมีพระดำรัส ห้าม ตัดให้รอ เพราะพระภิกษุรูปนั้นจะสิ้นภพชาติของการเป็นเลน ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ถ้านำสบงจีวรนั้นไป ในขณะยังเป็นเลนอยู่ก็จะโกรธแค้น จะไม่ได้ไปเสวยผลแห่งกุศลกรรม ที่ได้ประกอบกระทำไว้เป็นอันมาก ด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของกรรมอันนำให้เกิดนี้ เป็นความจริง ที่แม้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ ความจริงนี้ก็ย่อมเป็นความจริงเสมอไป ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงให้ผิดไปจากความจริงได้เลย ฟังไว้ ถ้าไม่อยากเกิดเป็นเดรัจฉาน กรรมใดที่ทำให้มนุษย์เกิดใหม่เป็นสัตว์ได้ ธรรมะจากสมเด็จจารย์ กรรมที่อาจทำให้มนุษย์ในชาติหนึ่ง ต้องเป็นสัตว์ในอีกชาติหนึ่ง หรือทำสัตว์ในชาติหนึ่ง ให้กลับเป็นมนุษย์ในอีกชาติหนึ่ง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามพึงไม่ประมาท กรรมใดที่เคยมีแสดงไว้ ว่าทำให้มนุษย์ต้องเกิดเป็นสัตว์ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่พึงทำ กรรมสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นกรรมทางใจคือความผูกพัน ผู้ตายมีความผูกพันในภพภูมิของตน ผูกพันในทรัพย์สมบัติของตน ในภพภูมินั้น ความผูกพันยึดมั่น อาจนำให้กลับมาเกิดในบ้านเรือนตนอีกได้ แต่จะมิใช่เป็นมนุษย์ มีเรื่องเล่า ว่าเกิดเป็นเลนก็มี เกิดเป็นสุนัขก็มี ซึ่งน่าจะไม่มีผู้ใดปรารถนาจะเป็น จึงน่าจะต้องระวังกรรมทางใจให้มาก เช่นเดียวกับกรรมทางกายทางวาจา อย่ายึดมั่นห่วงใยในอะไรให้มากนัก วางเสียปล่อยเสีย ท่องพุทโธพุทโธไว้เสมอ นั่นแหละจะทำให้ถอนใจจากความยึดมั่นได้ อำนาจอันยิ่งใหญ่แห่งกรรม สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่สิบเก้า เราต้องระมัดระวังการกระทำของตนให้มาก ให้มันละชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส เมื่อละจากโลกนี้ไป จะได้ไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานในเดรัจฉานภูมินี้เลย เหตุที่ทำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เหล่าสัตว์ที่มาเกิดในเดรัจฉานภูมินี้ เพราะอำนาจแห่งเศษบาปอกุศล ที่ตนได้กระทำไว้แต่ปางก่อน ส่วนใหญ่มาจากกิเลสตระกูลโมหะ ความไม่รู้ตามความเป็นจริง เช่นการหลงติดกับบุคคลหรือทรัพย์สมบัติ เมื่อจิตผูกพันกับทรัพย์ กับบุคคลครั้นละโลกแล้ว ก็มีโอกาสเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เฝ้าสมบัติอยู่ในที่นั้นได้ อีกพวกหนึ่ง เพราะเคยทำอกุศลกรรมไว้ในชาติก่อน ได้รับผลแห่งกรรมชั่วในนรก เมื่อพ้นกรรมจากนรกแล้ว เศษกรรมก็นำให้มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือบางพวก เมื่อใช้กรรมในนรกแล้ว ก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกาย เมื่อเศษกรรมเบาบางลง จึงมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และมักจะเกิดเป็นเดรัจฉานซ้ำๆอยู่หลายชาติ เป็นชนิดเดิมบ้าง บางทีก็เปลี่ยนชนิด มีโอกาสทำกุศลกรรมน้อยมาก ถึงแม้จะมีโอกาสทำกุศลได้น้อย แต่ก็นับว่าโชคดีกว่าอบายภูมิทั้งสามชั้น คือนรก เปรต และอสุรกาย ที่ไม่มีโอกาสได้ทำกุศล โอกาสในการทำกุศลแม้เพียงนิด แต่ก็ยังพอเป็นความหวัง ให้ได้เกิดใหม่ในสุคติภูมิได้ ดังตัวอย่างในสมัยพุทธกาล เรื่องนางสามาวดี ซึ่งขอนำเสนอ ครั้งหนึ่ง ก่อนพระศาสดาของเราจะมาบังเกิด มีชายคนหนึ่ง มีอาชีพเป็นคนเลี้ยงโค เขาได้เลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง สุนัขนี้เป็นสุนัขแสนรู้ ชายผู้นี้มีความเลื่อมใสในพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงได้นิมนต์ท่านมาฉันภัตตาหารในเรือนของตนเป็นประจำ ในภายหลังชายคนนี้ไม่สะดวก จึงส่งสุนัขนี้ไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้า เพื่อเป็นสัญญาณว่าให้ไปฉันในเรือนของตน สุนัขนี้ก็จะนำทาง และช่วยไล่สัตว์ร้ายในระหว่างทาง ในกาลต่อมาใกล้ฤดูกาลเข้าพรรษา พระปัจเจกพุทธเจ้ามารับบาตร คนเลี้ยงโคได้ถวายผ้าสำหรับทำผ้าไตรได้สามผืน และกล่าวคำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าว่า ท่านเจ้าข้า ถ้าท่านชอบใจ ก็โปรดอยู่เสียในที่นี้นี้แหละ แต่ถ้าไม่ชอบใจ ก็โปรดไปได้ตามสบาย พระปัจเจกพุทธเจ้ามีทีท่าว่าจะไป คนเลี้ยงโคจึงไปส่ง สุนัขนี้รู้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าจะไปก็ตามไปส่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เหาะไปจนลับสายตา เนื่องจากสุนัขมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก จึงเห่าหอนด้วยความรักจนขาดใจตาย เมื่อตายแล้วก็ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตัวอย่างที่นำเสนอนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่ง ที่ยืนยันว่าแม้สัตว์เดรัจฉานจะมีโอกาสในการทำความดีน้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีโอกาสไปเกิดเป็นเทวดา เป็นมนุษย์ หรืออยู่ในภูมิที่ดีกว่าเดิม ก็จะเห็นได้ว่าชีวิตของสัตว์เดรัจฉาน เป็นชีวิตที่ทุกข์ทรมาน น่าสงสาร หาความสุขได้ยาก ที่เป็นผลเช่นนี้ ก็เพราะผลแห่งกรรมชั่วที่ตนได้กระทำไว้ในอดีตทั้งสิ้น เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว เราต้องระมัดระวังการกระทำของตนให้มาก ให้หมั่นละชั่วทำดี ทำจิตให้เลื่อมใสมากๆ เมื่อละจากโลกนี้ไป จะได้ไม่ต้องไปทนทุกข์ทรมานในเดรัจฉานภูมินี้เลย